กับบริวารโน
นี่พี่น้องพากันช่วยข้าวช่วยน้ำ
มายังไง
บอบริบริวารน้ำเขาสองมือแล้วบริตอบแทนเท่านั้น
ว้าว
กันคือเห็นแล้วมันเมื่อยแล้วอีนี่ก็นอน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 เมื่อคืนนี่ถามหาพัดลมอยู่เมื่อนี่สิได้
ก่อนนอนก็ตอบเขาคำหนึ่ง
ตื่นมาตอบครับหนึ่งก็เห็นสูตรนี่แหละ
มันหอด
แต่บอก
หลังจากที่พากันไปหายางเลาะพี่น้อง
ปรุงไผ่
ก็ว่ามุมตำบัก อั่น หุ่งอยู่ครัวดอกจีว่าว่าตำ
บ่แม่นอย่างทางเงินเบิด
ตำแตง
ปกติปกติสื่อกินค่ะ
เงินเบิดตัวติ
ตำมาแตงเส้นหมูยอนะครับพี่น้อง
บ่ได้ทิปจักเที่ยหลายติ
เอ อถอดใจ
สวัสดี
อืม
มา
มาเด้อกินข้าวนี่
ยิ้ม ยิ้มจะว่าเหงือกแห้งกับอะไรครับพี่น้องเอ๋ย
จะว่ากกลิ้นจะว่ากกลิ้นแข็ง
อีหยังนั่นกูจะเสียบแท้
เนี่ย
ยำลูกสิ้นตี
บัวล่ะ
ตำบ่
ตำมาหุง
ตำตีนี่ไอ้มันตำอยู่บ่เกียงออมลูก
แม่ แต่ที่ตำเนี่ยกูตำกับมือกูจะหีดแต่ห้อง
ตำแบบใดตำแห้งไม่ตำคอยมาได้อพี่น้องกินข้าวน้ำครูไก่ค่ะพี่น้องเท่าไข่ระบอมือ
มาจ้า
ครับลดลดลด
คอย อาการคลุมเครือเลยแต่ว่ากินยาแก้แพ้เอาก็เลยนอนบ่ได้จังไง
ยังเลือด ยังเลือดลูก ยังเลือดลูก
นอนตากแดดประมาณนี้แหม่ผู้ใดตกชันแหม่มาเข้าไปนอนแหม่
เอา
ฉันเป็นไข่เลยประมาณนี้ก็เลยมาเสิร์ฟตื่นมาปลุก
แต่ แต่ปลุกยายไก่ประมาณสามเทียนี่แหละ
ไล่อันมันไล่ประมาณสามรอบประมาณนี้
ปลุกสามเทียนี่แหละใช่ไหม
ย้ายสามเที่ยค่ำพอดี
ไปจากอีกแล้วสวัสดีค่ะ
แม่นยายครับจะครับ ตื่นขึ้นมาจนปวดตัวปวดหยังพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
อีห้อยไฟกี่ระเบิดตุ่มบอกกันได้เดียว
กินยาพาราลาดไปก็หายแล้วค่ะตอนนี้ แต่ไม่ได้ก็
ไฟมันรวม
ดื่มยาแก้แพ้มาจักหน่อย
นะเด้อพี่น้อง
ตัวหัวฟูหนาดำปื้อออกไปนะคะไฟระเบิด
ขอบกุ้งขนมโคกากหมูตำแตง
บอ
ป้าผู้ใดเอากูมาฝากหรือจังใดนั่น
พัด
กุ้ง
พัด พัดอันนะกุสอันนะ
ปลากุ้งตบใหญ่
ลุงซื้อบ่
บลู
แม่เราเอามาฝากแม่เราเอามาฝาก
กูไปมาหัน
แม่แม่พี่น้องมาฝาก
บออัน
ขอบคุณนะคะ
เฮียก่อนฟันฟูสินหรือยังนี่แหละกินเลยที
อาหารเพิ่มไอโอดีนนะครับกุ้ง
เอาบอนึกว่ากับ
อุปมาหรือยังวะ
นึกว่าประวานแล้วขืนนึกว่าแล้วกินท่าหานเนี่ย
ตั้งไงเอาของอยู่ว่าน่ารักมาก
กินตอนเลิก
แบบ
ตอน
บ่แม่นมันสิกลับบ้านเก่าบ่
ลงลงสากพู้นแหล้วมันสิกิน
มันมีสัญญาณสัญญาณอยู่บอกมันนี่นะไม่ได้เบิ่งอยู่
เส้นจะว่าอื่นซ้ำกำปั้นนี่บ่เนาะเอาไปกินตอนเลิกเนาะทานผู้เส้นจากเส้นน้อยๆก็เหลือเส้นจากซ้ำกำปั้นอยู่เนี่ย
มาเด้อพี่น้องกินข้าว
ซื้อ ซื้อแต่ยามมื้อแลงสิไปกินยามเลิก ซักมันหายากยามมื้อเช้า
อัพแล้วได้สี่กิบแล้วมือนี่พอแล้วเนี่ย
ป้าก็ได้หลายค่ะจ้า
เอามาไปไทยตะหึง
เนาะผู้ตัวผู้โทรศัพท์ผู้โทรศัพท์มันก็ยางตะเวน
วันหลับวันนอนเนี่ยวันแรกมันยังตาย
สะอ่อน
โอ้ย
ตุยบันนี้เยอะ
บอเพิ่นบ่ยอมหลับยอมนอนเพิ่นมี
นอนอยู่เขานอนนอนนอนตื่นสี่โมงครึ่งห้องมาจัดของแล้วห้องก็ไป
ยังไม่ได้มันยังตุย
มาเด้อพี่น้องมา
ทาย
ตายนอนแตก
ซวยข้าวนำกันนะครับ
บ่ไหวดอกครับเพราะว่ากินยาแก้แพ้หลับบ่แต่ยังยังอยู่
ฝั่งนี้กาปลูกเยอะสี่โมงเฮิงเราบลู
ตำบักแตงใส่หมูยอ
มื้อนี้คะแนนไล่อีกกัน
อืม
บ่รอดค่ะมื้อนี้
อันนี้กับข้าวคั่ว
ตำหมูยอใส่หมักแตงครับพี่น้อง
บ่มีอะไรค่ะนอนอยู่เรื่องอาหารเลย
นอนที่ข้างในกันคันกันไล่คือลาตายเพราะว่านอนหลับเนี่ย
บอเมื่อนี่นะเริ่มตั้งนาฬิกาปลุกก็เริ่มบริตื่น จนตื่นหาโมงครึ่งเนาะ
แม่บ้านมาปลุกหาโมงเกือบครึ่ง
ของฉันหาโมงแล้วค่ะจนมืดแล้วค่ะเขาบอกปลุกก็คือนอนตองสลับ
หาโมงยี่สิบมั้ง
แซ่บ
หาโมง
แม่ว่ามาปลุก
แม่พี่น้อง
ยี่สิบ
ฉันเบิ่งนาฬิกาอยู่แม่นี่โอ้ยตื่นทันบ่ล่ะ
เขาจัดของมาเขาไปเลยแบบน้ำไปแบ่งเอาอยู่ให้นุเพีย
เลยเปล่าลุกขึ้นมาตื่นมาอาบน้ำ
เอามีตามสั่งร้านใดนั่นน่ะ
มาจัดของอาบน้ำนี่เด้แบบก๋วยเตี๋ยวค่ะ
นี่เดี๋ยว
จะไปหามหนังมันจะใช่
ร้านเก่าบอกเขาที่ว่ามีตามสั่งพร้อมมันบอก
อืม
ตื่นมาจะไปหามหนังมันจะใช้ซองแพ็คผูกแม่ใหญ่ว่า
เอาเขาเอามาให้
แม่นบอก
จะดีก็ไปซื้อตัว
แม่นบอกว่าเขาเอามาให้
เอาเขาได้กันทุกคนแหม
โอ้ยมึงเจ้าภาพดีขนาดเออขอบคุณเจ้าภาพด้วย
คือว่าจังสั้น
น้ำก็เติมให้อาบยังจบดี
แม่นบอ
มีหัวรถของน้ำ
ห้องน้ำก็จ้างมาให้เฉพาะแดนเซอร์เขา
เอาอันนั้นห้องน้ำไดเซอร์บ่นั่น
แม่น
แหม
ป้า
เฉพาะแดนเซอร์
ดคือปังแท้
เฉพาะแดนเซอร์เขา
ฉันนึกว่าห้องน้ำมันเป็นรุ่นห้องน้ำนึกว่าของทีมงาน
เปิดแอร์พร้อมค่ะ ถ้าเบิงเขายังบ่เปิดซื้อ
นี่เขาไปนอนที่ในหันตัว
จะได้กินคนกินสดกินเปรี้ยวตัวนอนยังแบบสะใจตัวนอนมีห้องน้ำส่วนตัว
อร่อย
ห้องน้ำอาบไปปะเนี่ยหลุดทางบ่
น้ำอาบมันมีถังอยู่
ทาง
มันมีทาง
ทางน้ำแบบเลิศ
ทางน้ำแบบเลิศแบบว่า อืม เติมตลอดค่ะว่าจะจมน้ำเบิดมื่อนี้เขามาเติมเลยดิ
ฉันไปนั่นแหมฉันไปซักผ้า ฉันก็เลยไม่ได้นอน ฉันฉันยองผ้า
มันจืดน้ำแล้วมันบ่อยากนอนง่ายเนาะ
อีหลีฉันยองผ้าเอา
โอ้ยไฟก็ได้
โอ้
ใส่ไฟ
ใครว่าว่าถึงนั่นแล้วบ่อยากนอนง่าย อีนี่
มันจะวางหัวลงโงยตุบโหลด
ไปเลย
ปลั๊กมันหลวม
เสา
บอร่อนนั่นมันจะนิ่งรับโลดค่ะอีหลีมันจะนั่งอยู่รับโลดร่อนนั่นอีหลี
อีหลี อยากหลับได้คือจั่งลำดวนว่าแต่หัวตกหมอนนี่หลับโลด
แม่น
เรานี่จะมาคิดหยังแหน่
มันจะหัวตรงวันปุ๊บรับเลย
เอาอีหลี
รับเร็วนอนรับง่าย
นั่งนั่งอยู่บนนะคือบ่มีคนนั่งนะครับคันหนูอันนั่งลงเลยคือไปเลยค่ะ
รับง่ายเนาะเป็นคนรับง่ายมัน
คนอิหยังจั่งจั่ง
รับเร็วอีหลีอะ
ดีแล้ว
นอนหลับง่ายกะด้อกะเดี้ย
มันมีอย่างคิดเนาะ
คนนี้รับยากคนรับยากยากที่นอน
เรานี่สั่วสิคิดหยังนั้นคิดนั่นคิดนี่สั่วสิคิดโอ๊ยมานานหลับเถอะเนาะ
หนูก็ดิ้นไปดิ้นมาคอยสีร้อนต้องได้ดิ้น
มีอยู่แต่แต่แต่มันก็คือว่าเด็กน้อยเนาะมันก็จะมันก็บ่รู้จักคิดหลายดอกไปสิคือผู้เฒ่าเนาะ
โอ้ยตายแล้ว
รู้ตายแล้ว ผู้ใดเท่าอยู่น้ำกันไผเท่า
แรง
บูลลี่อีนี่บูลลี่ เออ
ใครอยู่บ่เฒ่า
เฮ้ย
บ่อยากกินแซ่บเพราะน้องเก่าเวียนหือสาดใส่กันอยู่แม่กับลูก
สะท้อนจิตใจไม่บ้าบ้าแท
อุ้ยตายแล้ว
้ ก็ว่าเท่ามาหันนะ
อืม
พอคือสิจมนะ
บ่เต่าหันแล่นตามแม่เปิ้งบัดนึงจะเป็นลม
คือสิจมในใจก็จะขายแฟนข่าวคักเนาะ
ยอมรับความจริงอะลูกเอ้ย
ถ้าคะแนนแต่คนแบบมันเออ
ตำแตงบนนั้นบาวาตำแตงใส่หมูยอ
เราต้องยอมรับความจริง
ตำหมูยอใส่บักแตงค่ะ
แตง
บักแตงเครื่องหน่วยหมูยอสามโล
ได้มาใส่ละหมูยอ
หมูยอครัว
เจ้าภาพเพิ่นเอามาให้
เจะภาพเพิ่นเอามาให้
เอ้า
เจ้าภาพก็ดีให้ดีขึ้น
คือดีแท้
อยู่ครัวบอก
ดีดีดีมื้อนี้เจะภาพดี
แม่น มันเบิดแล้วติ
สิบ่เบิดจังไดตัวเองยุบใช่กันเหลือซ้ำนี่
อันนั้นเด้อค่ะพี่น้อง เพิ่นเอาไก่มาให้ประมาณจักสามร้อยโลนี่แหละลายค่ะ
ของกับน้ำพี่น้อง
ไก่คือหมูบ่
หมู
กินง่ายอยู่ง่าย
รัด กุ้งตัวบักใหญ่
มันเป็นกุ้งนะให้เป็นกุ้งเลยพี่น้อง
ผัดกะเพราทะเลมื้อเช้านี่กุ้งแหมเป็นเหม็นๆบ่
อืม
เหม็น
เขาเรียกว่าได้สั่ง
เลยบ่กิน
สั่งงันเข้ากัน
ร้านมื้อเช้าน่ะเหม็น
บ่หลุดเพชรมาสั่นว่าเป็นใส่ขาดออก
ห้องเว่าให้
เนาะ
มันผัดใส่แต่
เป็นฟาว
แม่ยืมมอไซค์ไปร้านค้าหน่อย
บักพริก
เฮ็ดหน้า
หน้าบึ้งใส่พร้อม
เออเฮ็ดหน้ายากๆใครเข้ามา
แก๊บเจิดแล้วก็ย่างหนี้เขาล้างบัตรไปโด
เออเรื่องเขียวขาวมันบ่
นๆเออ
อืม
หามึงเอ้ยมือ
เอา
กูไปฮอดร้านค้าแล้วกาขี่รถตามก้นกูเนาะเป็นใจซูนบ่ล่ะฮอดร้านค้าแล้วกาขี่รถมาจอดปุ๊บเขาหือ
แต่วันนั้นเห็นกับเขาเร็วๆเนาะเขา
ไม่ค่ะยุ้มหัวกันเองไหมมึงว่าอย่างมันเจ้าเนี่ยสร้างแต่ขายดีผมก็จะได้
ขายดีแฮงเพื่อบ่ได้นอนเนอนจนว่าฮอดพี่แหม่ฮอดเจ็ดโมงเก้าโมง
ขายดีบ่ดีกับจนจักทำได้จนคนโกโก้อันจักโกโก้มาจากปีใดอันจักคนมาขายเนาะ
คุณต้องเก็บอาการสิเนาะเป็นแม่ค้าอะไรก็ช่างก็ต้องเก็บอาการ
แม่ง
หนูละถอดใจ
ข้างหน้ายากๆเลยครับ
แซ่บบ่ กุ้งแซ่บบ่
แต่
แบบแกแล้วกินเนี่ยแกแล้วจักตัวเนี่ยแจง
นั่นแล้วถามเป็นกูเซฟบอลนี่คืออยากเกให้แล้วเกให้แล้วกินเนี่ยจะดีเออ
บอมือ
บ่ได้ตำน้ำ
มือถือ
มือแล้วว่า
จิ้มมานำ
โทรศัพท์
ว่าง
คือมาวางไหนกัน
หึ
บออยากว่าตรงๆอยู่ห่างเขาก็ว่าอ้อมไปก่อนแหละเนาะเฮียซะเลยสิบได้กินเออ
คือห่านเฮ็ด
แม่นี้มีบุญ มาเนี่ย
มีส่วน
คือลองวะ
หนีดอกสีหัวกูยังไออยู่จอบไม่ยิบพอก็ไม่ได้มาไปสั่งเอาของมาให้
เอาแล้วขอบันพักก่อน
เนี่ยว่าขอวันพัก
ก็แซ่บอยู่เนาะเนาะ
อันถามไม่สินะบอกไปเขาเด่นไม่เจ็บอยู่นั่นไม่สูดไปเนาะเห็นนะบอดี้ตั้งบอดี้มัน
บ่เป็นหยังเด้อเป็นหยังใจแล้วบ่กินอันนี้เด้อเรากินแต่โตมัน
เออ ถ้าเป็นน้ำจิ้มนี่มันไม่ยังไรค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามที่เรา OFFICIAL ด้วยนะคะใครทีมงานทุกเวทีเลยพี่น้องเดิน
โอ้เท่าไหร่
สาวบาท
ค่ะพี่น้องที่หอไกล
เอา จะฝ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวน้องเอาไปให้ดู
ติดต่อรอบ้าแล้วก็ส่วน
เอามีมีมีตาปลอมพร้อมบ่
แห้งกันได้ก็
มีตาปลอมพร้อมบ่สีดำบ่
มีน้ำยาขายแล้ว
เอาจั่งซั้นล่ะพี่น้องพากันกินข้าวกินน้ำแล้วก็สิพากันพากันกินยาจักหน่อยก็สินอนพักจักหน่อยจั่งสิลุกขึ้นมาแต่งหน้าแต่งตาคอยส่วงให้เซาไวไวเด้อพี่น้องจะมันทรมานจะเป็นมัน
เก่าดีวะเก่าเนาะ
ลำบากกินข้าวกินน้ำก็กินบ่แซ่บ
ติดก็อยู่เลยดิ
มาอยู่ใกล้ก็อย่าลืมให้กำลังใจทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับค่ำคืนนี้เล่นอยู่บ้านสนามนะครับอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับมาให้กำลังใจในเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวคลิปนี้ก็สิฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
เฮ้ยอยากกะทิค่ะ